คุณกำลังฟังพระเจอผี ผมเลิกจากงานแล้วก็เหยียบย่างเข้าร้านเหล้าที่เคยกันคือในเวิ้งสถานีรถไฟเก่าสายปากคลองสานและแม่กลอง ผมได้สั่งเหล้าโรงเติมเสี่ยงชุนหนึ่งแก้วดื่มไปครึ่งหนึ่งแล้วก็นั่งสูบบุหรี่ให้สบายใจรอการเติมเหล้าอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ต่อไปจนกว่าจะสบายดีจากนั้นก็จะได้กลับบ้านซึ่งบ้านของผมเองก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้น และแถวนั้นก็พอดีว่ามีนายเล้งลูกครึ่งจีนเป็นคนขับแท็กซี่เดินตรงเข้ามาในร้าน จึงมีการทักทายกันฐานคนชอบพอกัน เขาขับแท็กซี่ผมขับรถบ้านคือร้านค้าพ่อค้าจีน เย็นแล้วก็มอบรถให้นายพร้อมกุญแจรถ ตกกลางคืนเขามีธุระหรือเที่ยวเตร่อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาผมเองก็รับหน้าที่เพียงแค่ตอนกลางวัน พูดถึงนายเล้งคนนี้บ้านของเราอยู่ห่างกันไปเพียงเล็กน้อยก็เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาเขามีธุระเขาก็จะให้รถของเขาแก่ผมเพื่อขับหากินได้เพียงคิดแค่ค่าเช่าให้เขาบ้างเล็กน้อย เอ้า นั่นแกเอารถไปไว้ไหนล่ะฮะ ผมถามเขาเพราะว่าไม่เห็นเขาเอารถมา อ๋อเปล่าฉันไม่ได้เอารถออกมาวันหนึ่งแล้วล่ะ อ้าวทำไมล่ะ มันมีเรื่องฮะใจคอยังไม่ดีเลยไม่กล้าจะขับมันเสียวๆชอบกล ไปชนใครเขามาเหรอเปล่า แล้วมันอะไรกันล่ะ มันต้องพูดกันนานอ่ะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวข้าเลี้ยงแกเองละกันเพราะว่าแกไม่ได้เอารถออกมานี่ <laughs> ว่าไปรวยที่ไหนมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเปล่าหรอก วันนี้นายเขาให้รางวัลมานิดหน่อยน่ะ ว่าแต่เรื่องของนาย มันเป็นยังไงล่ะ เล่าให้ฟังบ้างสิ เรื่องมันสดๆร้อนๆเหลือเกิน ก็คือเมื่อคืนวานเนี่ยฉันเนี่ยถูกผีหลอกอย่างจังเลยใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จนเดี๋ยวนี้ก็ยังหวาดหวาดแหยงๆอยู่เลย ถูกจริงๆหรือว่าหลับในเคลิ้มไปล่ะ แล้วกัน ฉันพูดจริงๆนะไอ้เรื่องฝันเนี่ยจะเอามาพูดทำไมเล่า <laughs> เอาเถอะเอาเถอะเล่าไปนะ เรื่องก็คือฉันเนี่ยออกรถเมื่อคืนวานผ่านไปทางสะพานเทวกรม มีผู้หญิงคนหนึ่งเรียกฉันก็หยุดรับรูปร่างดีเหมือนกัน อายุอานามน่าจะราวๆสัก30 ปีนี่แหละจ้างฉันไปบางโพตกลงราคากันแล้วฉันก็ไปส่งที่นั่นแกให้ฉันหยุดอยู่ที่ตรอกตรอกนึงแกเปิดประตูรถลงไปยืนแล้วก็บอกว่าให้ฉันคอยประเดี๋ยวแต่แม้ไอ้เรื่องคอยเนี่ยฉันโดนมาหลายครั้งแล้วนั่งคอยหายคอยหายเงินก็อด แกบอกให้รอไอ้เราก็อ้ำอึ้ง แกก็คงจะรู้ทีท่าว่าฉันไม่ไว้ใจแกก็หัวเราะขึ้นมา จากนั้นแกก็เปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบเงินออกมาให้15 บาท เอาอย่างนี้เถอะเอาเงินนี่ไว้ก่อนแล้วก็คอยฉันให้ได้เพียงประเดี๋ยวจริงๆรถน่ะมีถมไปแต่ฉันไม่ชอบใจจึงอยากจะได้คันนี้ แกพูดแบบนี้แล้วก็ส่งเงินให้ฉันฉันเนี่ยก็รับเงินมาแต่ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรเลยนะ แม่นั่นแกก็ผละเข้าตรอกไปฉันก็นั่งรอแล้วก็คิดไปว่า ฉันไม่ควรจะรับเงินเกินราคาเอาไว้ควรจะรับเพียงแค่10 บาทเท่าราคาที่ว่ากันไว้ผิดนักขี้เกียจรอก็ออกรถไปเลยแต่แกเล่นจ่ายมา15 บาทนี่ สมมุติถ้าฉันออกรถไป ฉันก็กลายเป็นคนขี้โกง คิดคิดก็เคืองตัวเองว่ะ แต่ครู่เดียวจริงๆอย่างที่แม่นั่นแกว่าแกเดินออกจากตรอกแต่มาคราวนี้มีผู้ชายอายุราวๆ40 ปีมาด้วย ไปวัดเขมาผู้ชายคนนั้นบอกฉันเองก็เลยออกรถไปตามที่เขาสั่ง ทีนี้เมื่อรถเคลื่อนออกมาได้ครู่เดียวหญิงชายคู่นี้เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันเบาๆพอหนักเข้าเสียงก็ชักจะเริ่มดังฉันก็กลุ้มใจพิลึกสังหรณ์ใจชอบกล นอกจากจะหนวกหูแล้วก็ยังกลัวว่าคนเดินไปเดินมาบนถนนที่มันยังพอมีอยู่บ้างจะมองเห็นแล้วก็สงสัยว่า เป็นอะไรกันทำไมเอะอะนัก แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะห้ามเขาได้ยังไงวะเพราะว่าเราก็มีฐานะเป็นเพียงแค่รถรับจ้างคนจ้างก็ย่อมมีสิทธิ์จะโต้เถียงกันในรถได้ในเมื่อเหตุผลมันไม่ลงตัว แต่พอหนักเข้าชักจะดังขึ้นทุกทีทุกทีแล้วก็เป็นเรื่องระหว่างเมียน้อยเมียหลวงอะไรทำนองนั้นแหละ ในที่สุดถึงขั้นทุบตีกันเอาละฉันก็เลยหยุดรถแล้วก็ห้ามปรามเขาโดยบอกเขาว่าถ้าจะตีกันบนรถแบบเนี้ยผมจะรับจ้างคุณไม่ได้แล้วนะครับขอให้หยุดทันทีถ้าคุณรักจะทุบตีกันก็ลงจากรถไปเลย สองผัวเมียหยุดชั่วครู่ต่างคนต่างนิ่งอึ้ง ผู้ชายเนี่ยยื่นหน้ามาถามแล้วก็บอกว่า ลือนั่งฟังมาลือก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอัวไม่ผิดเมื่อเมียอัวยั่วโมโหอัวก็ต้องตีละ ฉันเองก็เลยพูดกับผู้ชายคนนั้นบอกว่านั่นมันก็เป็นเรื่องของคุณผัวเมียกันจะให้ผมเข้าไปเกี่ยวข้องได้ยังไงกันล่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดสวนขึ้นมาบอกว่ามึงเป็นผัวกูใช้แต่อำนาจทำอะไรตามใจมึงกูก็รวนบ้างละ ฝ่ายหญิงนี่ยังดุเดือดอยู่เลย ถ้าคุณจะรวนกันยังไงก็เชิญลงจากรถไปรวนกันนอกรถผม ฉันก็พูดแบบนี้ ผู้ชายคนนั้นบอกเอาเถอะนะลือเว้ยไปอีกหน่อยก็จะถึงแล้วอัวจะหยุดละไม่เอะอะอีก พอฝ่ายชายพูดแบบเนี้ยฉันเองก็เลยหมดหนทางออกรถต่อไป พอเข้าเขตเงียบคนสองข้างทางมันมีแต่สวนผลไม้ บ้านเรือนของผู้คนนะเหรอมันก็พอมีอยู่บ้างแหละแต่ว่ามันห่างๆกัน ทีนี้สงครามก็เกิดขึ้นอีก แต่เราก็รำคาญใจรีบๆขับไปให้มันถึงตำบลเขมาเร็วๆ เสียงฝ่ายชายร้องดังขึ้นแล้วก็เกิดตึงตังว่ามึงแทงกูหรือ ฉันเองก็ใจหายวูบเล่นกันถึงอาวุธเชียวด้วยเนี่ย พอเบาเครื่องจะหยุดรถก็มีการกอดการปล้ำดังขึ้นอย่างอุตรุดตายเถอะมึงมึงแทงกูเสียงฝ่ายชายก็คำรามเมื่อแย่งมีดได้จากฝ่ายหญิงก่อนที่ฉันจะทันระงับเหตุลงได้ ปรากฏว่าฝ่ายชายนี่เงื้อมีดที่แย่งได้แทงเอาแทงเอาหลายทีคือมันชุลมุนไม่ทราบว่าถูกที่ไหนบ้างล่ะ แต่ผู้หญิงเงียบไปฉันก็ตกใจเปิดประตูรถลงไปยืนที่ถนนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าดูฝ่ายชายกำลังบ้าเลือดที่แก้มซ้ายมีบาดแผลเวอะหวะเลือดโชกไหลลงสู่เสื้อผ้า คุณกรุณาเอาเมียคุณลงจากรถผมเถอะฉันก็ว่าแบบนี้ เขาก็ตวาดฉันมาเสียงดังเลยบอกไอ้บ้า แล้วก็ชักปืนพกออกจากกระเป๋ากางเกงมาถือ แกต้องนำอีนี่ไปต่อไป ผมไม่เอาผมไม่เอาฉันก็ตะโกนขึ้นอ้าวงั้นมึงก็ตายซะสิ เขาตะคอกแล้วก็จ้องปืนใส่ฉันฉันนี่ใจหายหมดว่าคนมันกำลังบ้าเลือดมันเอาจริงๆแน่ มันยืนอยู่กับถนน มันใช้ปืนบังคับให้ฉันกลับขึ้นรถไป ฉันเองก็ต้องกลับขึ้นรถอีกตามคำสั่งมันใจคอตอนนั้นอลเวงแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ลือจะเอาอีเป็ดนี่ไปถีบลงที่ไหนก็ตามใจแต่ว่าต้องไปทันทีนะอย่าชักช้า แล้วก็เหลียวมาดูอัวไม่อย่างนั้นลือนี่แหละเป็นอีกศพนึงไปสิ มันกำชับแล้วก็ขับไล่ฉันก็เหลียวดูยายคนที่ถูกแทงฟุบอยู่บนรถแล้วก็ขับรถออกไปทันที เรื่องทั้งหลายเอาไว้แก้กันข้างหน้ากันละกันดีกว่าจะทนสู้กันกับคนบ้าเลือดที่มีปืนอาจจะยิงเปรี้ยงเข้ากับมวยกันเท่านั้นเอง ฉันก็ขับรถไปคิดไปว่าจะทำยังไงกับผู้หญิงข้างหลังฉัน ถ้าฉันกลัวเรื่องจะพัวพันมาถึงฉันฉันจะไปทิ้งแกลงที่ไหนถ้าแกตายแล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบอย่างที่คิด หรือถ้าแกยังไม่ตายอันนี้ยิ่งร้ายใหญ่เท่ากับว่าฉันเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับผัวพยายามฆ่าแกฉันก็ไม่พ้นคุกพ้นตารางอยู่ดี ทางที่ดีที่สุดต้องพาไปสถานีตำรวจฉันก็เลยขับอย่างเร็วเพื่อเข้าจังหวัดนนท์ไปอธิบายเหตุผลต่างๆกับตำรวจพอหักเลี้ยวเข้าตัวจังหวัดฉันจึงหยุดรถเปิดไฟดูแม่หญิงคนนั้นอีกทีก่อนจะเข้าสถานีตำรวจโอ้โห ฉันเนี่ยแทบขาดใจตาย แม่หญิงคนนั้นไม่มีซะแล้วรถนี่ว่างอยู่เลือดที่เปรอะเบาะก็ไม่มี ฉันจะเป็นลมตายซะแล้วสิ ตอนนั้นทนไม่ไหวจริงๆ อะไรกันอย่างนี้ล่ะ ฉันนี่โผเข้าร้านเหล้าดื่มเหล้าซะรวดเดียวเต็มแก้ววิสกี้มือไม้สั่นตัวก็สั่นเป็นลูกนกฉันจะทำยังไงแกคิดดูสิ เขาหยุดพูดแล้วก็จ้องหน้าผม ฉันจะต้องขับรถฝ่าความมืดและก็ความวังเวงของถนนที่มันมีแต่สวนสองข้างทางของเมืองนนท์ เมื่อได้ฟังแบบนั้นผมเองก็นึกถึงข้อนี้ แล้วเกิดเห็นใจเขา ถ้าเป็นผมผมก็กลับไม่ได้แม่หญิงที่หายไป ถ้าแกเกิดจะกลับมาอีกทีกำลังขับรถอยู่มิใจขาดเลยหรือ อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมพูดอย่างเห็นใจเขาเมื่อเขาเล่าจบลง แต่ดีนะที่แกไม่เข้าไปหาตำรวจ ถ้าศพนั้นไม่มีอยู่จริงเขาก็จะหาว่าแกน่ะบ้า นั่นน่ะสิ ฉันก็เลยยอมกลับทั้งกลัวใจแทบจะหยุดเต้น คอยหาผู้โดยสารกลับเข้ากรุงก็ไม่มี พอพูดจบแล้วก็ดวดเหล้าเข้าไปอีก ทั้งเขาทั้งผมชักจะเข่าอ่อน จึงได้จากร้านเหล้ามา เดินโซซัดโซเซมาด้วยกันทั้งคู่ เพื่อจะกลับบ้านใกล้ๆกันนั่นเอง